สวัสดีครับวันนี้ผมสาธิตวิเศษจะนำพระมาแบ่งปันครับตามดูว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเหรียญแรกนะครับเหรียญแรกเป็นหลวงพ่อภูวัดดอนลักนะครับมาดูกัน อันนี้เป็นหลวงพ่อภูวัดดอนลักจังหวัดอ่างทองนะครับเหรียญรุ่นสองนะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเนื้อปากกานะครับแกะแม่พิมพ์เห็นไหมครับบล็อกสดคมมากนะครับแกะด้านหน้านะครับคำว่าหลวงพ่อภูนะครับนี่จดจำเลยมีหอหีบหัวแตกนะครับแล้วก็ต้องคมด้วยนะเก๊ก็นำไปถอดแต่ว่าความคมแตกต่างกันเห็นไหมครับเนี่ยครับ หอหีบหัวแตกนะครับแล้วก็มีเส้นนะครับเส้น นี่ครับจีวรคมๆนะครับมีสังกติพาดนี่นะครับ นะครับแล้วก็เห็นไหมปั๊มแบบซ้อนคมๆนะครับ นี่ครับแล้วก็มีกากคมๆนะครับมีกากคมๆนะครับหลวงพ่อภูดอนรักต้องบอกเลยว่าเป็นพระเก่งครับนี่สร้างราวปี สองพันห้าร้อย นะครับอ่าสร้างราวปี สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นยันแบบยันห้านะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับนี่เป็นตัวยันนะครับอ่าผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> ปั๊มตึงคมเห็นไหมครับนี่แกะเป็นแท่งเลยปั๊มตึงคมนะครับคมมากนะครับยันอุด้านบนสามตัวนะครับ นี่ครับ นะโมพุทธายะใช่ไหม นะครับลองดูนะนี่ครับเป็นปั๊มตัดฉีกโบราณนะครับปั๊มตัดฉีกโบราณจดจำด้วยจะจดจำตัวตัดด้วยนะครับจดจำตัวตัดให้แม่นนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูง่ายนะครับแบบนี้หลวงพ่อภูวัดดอนลักนะครับเป็นพระเก่งพระเหนียวนะครับตรงนี้ก็มีปั๊มปั๊มหูหูฉีกหน่อยนะครับนะ เนี่ยครับหูฉีกไปหน่อยนะครับตรงนี้นะครับ ก็เหรียญรุ่นแรกผมขายไปหกแสนนะครับรุ่นนี้สวยๆก็รับเข้านะใกล้ๆใกล้ๆหมื่นนะครับใกล้ๆหมื่นนะครับสภาพนี้ก็เปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหลวงพ่อภูวัดดอนลักนะครับจังหวัดอ่างทองคมมากนะครับเหรียญสวยคมมากนะครับเห็นไหม เนื้อปากการาวปี สองพันห้าร้อย นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญวัดชัยโยนะครับ นี่เหรียญวัดชัยโยนะครับ นี่แกะพระพุทธแกะพิมพ์พระพุทธด้านหน้านะครับเป็นหลวงพ่อพุทธพิมพ์ นะครับเขียนปั๊มนะครับว่า แกะบล็อกสดหลวงพ่อชัยโยนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ แกะแกะว่าหลวงพ่อชัยโยนะครับแล้วก็นะครับนี่นะครับเป็นพระนั่งปางสมาธินะครับนั่งปางสมาธิขัดลาภอย่างนี้เขาเรียกขัดลาภนะครับเห็นไหมสมาธิขัดลาภหน้าตาคมนะครับแกะ รายละเอียดได้คมมากนะครับพื้นเหรียญต้องตึงนะครับแล้วก็จะมีผดเป็นเม็ดเม็ดคมๆนะครับพื้นเหรียญเนี่ยพื้นเหรียญตึงแล้วก็จะมีผดเป็นเม็ดเม็ดคมๆนะครับ นะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะด้านหลังเป็นปั๊มยันห้านะครับ ปั๊มยันห้านะเห็นไหมพื้นเหรียญตึง นะครับ นี่เส้นสายเห็นไหม เห็นเส้นไหมครับเส้นกิ๊บๆเลยคมๆเลย นะครับ นี่เราปีสองสี่เก้าห้านะครับนี่เห็นไหมปั๊มตัดฉีกนะครับ ปั๊มตัดฉีก นะครับเห็นไหมรอยฉีกนะครับนี่รอยฟันหยาบๆอย่างนี้นะครับ เราปีสองสี่เก้าห้านะครับปั๊มตัดฉีก นะครับอันนี้จะมีทั้งหลังสมเด็จโตและหลังหลังยันนะครับ องค์นี้เป็นหลังยันนะครับเอา สามพัน บาทนะครับสองสี่เก้าห้า นะครับ สามพัน บาทนะครับเป็นพระพระเก่านะครับของจังหวัดอ่างทองเลยนะครับ อ่ะแล้วมาดู เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ไม่รู้ที่นะครับ เป็นเหรียญไม่รู้ที่นะครับเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานคลาสสิกมากนะครับนี่ ปั๊มนะครับแกะแม่พิมพ์บล็อกสดนะครับแล้วก็ปั๊มด้วยเนื้อฝาบาทนะครับเห็นไหม นะครับด้านหน้าเป็นพระพุทธนะครับด้านหลังก็พระพุทธนะครับสองหน้าเลยนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยเขียนเราก็อ่านไม่ออกเยอะแยะเลยนะครับเห็นไหม ปั๊มแบบสองหน้านะครับแล้วก็จริงๆจะมีเชื่อมเชื่อมหูตรงนี้นะครับเชื่อมหูตรงนี้นะครับแล้วก็หลอดจะมีหลอดตรงนี้ด้วยนะครับนี่ นี่เป็นปั๊มเชื่อมหลอดนะครับ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะแต่คลาสสิกมากเลยนะเห็นไหมอันนี้เป็นทองแดงสอง สองฝั่งนะครับถึงกันนะแล้วเนี่ยเป็นคล้ายๆตะกรุดอะเป็นหลอดนะครับมีนำมานำมาบัดกีนะครับ นำมาบัดกี แต่ไม่ทราบที่นะครับ อย่างนี้เปิดที่ สองพันแปดร้อย นะครับ นะอันนี้น่าจะเราปีเจ็ดกว่าแปดกว่านะครับ แปดสิบบวกลบแน่นอนนะครับ นะสวยๆใครมีสวยๆผมรับเข้า สามพัน นะอันนี้เปิด สองพันแปดร้อย แต่ถ้าใครมีสวยๆเลยส่งมาหาผมได้ สามพัน นะแบบเนี้ยไม่ดูที่ผมก็ซื้อนะครับ สองพันแปดร้อย นะครับ อ่ะมาดูต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับเนื้อสำริดเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อสำริดเลยนะครับแกะแม่พิมพ์หน้าด้วยอ่าเป็นแบบนาคปกใช่ไหม คล้ายๆนาคปกนะครับ แกะแม่พิมพ์หน้าแบบคล้ายๆนาคปกนะครับเป็นพระพุทธนั่งสมาธินะครับ นะครับ ขัดเพชรไอ้ขัดลาบเอ้ยขัดเพชรหน้านี่อย่างนี้มาเท้ามานี่นะครับเห็นไหมขึ้นมาตรงนี้มานี่นะครับอันนี้ก็ขึ้นมานี่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับผมเป็นเนื้อสำริดนะครับด้านหลังนะครับมี เหมือนกดด้วยรอยผ้านะครับแล้วก็นี่ ปั้น คล้ายๆปั้นยันแปะนะครับก่อนจะนำลงในหุ่นเทียนนะอันนี้น่าจะเป็นการกดกดหุ่นเทียนด้วยใช้ผ้ากดนะครับแล้วก็ปั้น ปั้นตัวยันแปะอีกทีนะครับปั้นตัวยันมาแปะอีกทีแล้วก็นำมาหล่อนะช่อชนวนจะต้องอยู่ทางนี้นะครับ ช่อชนวนอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็แต่งตะไบออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ร่องรอยมีการเก็บกันตะไบนะครับ เก็บการตะไบแต่ไม่รู้ที่จริงๆนะครับอันนี้ไม่อำเลยนะครับเปิดที่ สามพัน บาทนะครับเนื้อสำริดนะครับเก่าๆนะครับจากโลหะนะครับผมมองว่าน่าจะใกล้ๆเจ็ดสิบนะครับนี่ ใกล้ๆเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญวัดทองล่างนะครับ เหรียญ อ่า นี่ครับ เหรียญวัดทองนพคุณหรือวัดทองล่างอ่าใช่ไหมสองสี่แปดสี่นะครับแกะแม่พิมพ์คมตึงโอ้โหเห็นไหมเส้นสายพื้นเหรียญตึงเส้นสายรายละเอียดชัดเจนนะครับ นะครับเส้นสายรายละเอียดชัดเจนนะครับ แกะพาดนี่ปืดมานี่เลยเนี่ยก็มีการแกะพาดเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ปั๊มตัดฉีกนะครับเราปีสองสี่แปดสี่นะด้านหลังก็เป็นยันแล้วก็มีลงอักขระจารนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นลงอักขระจารนะ มีรอยเส้นนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นกึงนะครับ เห็นรอยกึงเลยเห็นไหมเส้นเส้นคมๆเลยเป็นรอยกึงนะครับกึงเหมือนกึงในบล็อกก่อนแกะนะครับ เหมือนกึงกึงแท่นก่อนแล้วค่อยค่อยมาแกะ เนี่ยมาแกะแกะพวกนี้นะครับเห็นไหมคมกิ๊บเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับเห็นไหมรูหูเจาะปิ้นๆนะครับอันนี้ตัดฉีกนะครับนี่เห็นไหมตัดฉีกหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ องค์นี้หลวงพ่อพุ่มบางโคเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เป็นพระเก่าเห็นไหมครับ อ่ะนี่ คมมากนะครับคมมากนะครับองค์นี้เปิดที่ สามพัน บาท นะครับไหวเท่าไหร่ต่อได้นะครับไม่ต้องไปสนใจราคาเปิดนะครับ สามพัน บาท อ่ะแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นี่ เหรียญหล่อหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเป็นพิมพ์สองหน้านะครับพระพุทธสองหน้าเลยสภาพผ่านใช้แต่นี่วันนั้นโลหะเอามาให้ดูเนื้อหายังกะเพาะเงินบางคานเลยนะครับ เนื้อหายังกะเพาะเงินบางคานเลยนะครับผมนะแกะแม่พิมพ์หน้านะครับแม่พิมพ์หลังนะครับและนำมาประกบกันเห็นไหมมีร่องรอยการประกบนะครับแล้วก็นี่เชื่อมอ่าปั้นปั้นหุ่นเทียนมาเชื่อมหูนะครับแล้วก็นี่นำนำมาหล่อเข้าทางนี้เห็นไหมนี่รอยประกบจะมานี่นะครับรอยประกบมานี่แต่ตรงเนี้ยจะเป็นรอยช่อชนวนนะครับหรือว่าตรงนี้เนี่ยช่วงนี้นะครับแล้วก็มีรอยหักนะครับหักกินไปนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับราวปีสองสี่เจ็ดศูนย์ถึงสองสี่แปดศูนย์นะครับนี่ องค์นี้เอา สองพันสามร้อย บาทนะครับพ่ออิ่มวัดหัวเขาต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอ้ยหลวงปู่สุขนะครับเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขด้วยนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา อ่ะ มาดูองค์ต่อไปนะครับ อ่าเหรียญพ่อท่านอ่ำนะครับปีสองสี่หกสองนะครับนี่พระดีสี่ราชบุรีอีกหนึ่งที่นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญมรณะนะเหรียญตายนะครับเหรียญพ่อท่านอ่ำนะครับวัดเกตน้อยใช่ไหม นี่ครับ แกะแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับเห็นไหมคม พื้นเหรียญตึงนะครับแต่ว่าสภาพการใช้ก็จะนะครับอย่างนี้แหละเห็นริ้วรอยแบบว่ามีรอยกระแทกบ้างอะไรบ้างนะครับ ผ่านการใช้สึกมานะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับตัวยันเนี่ยเป็นแท่งเลยนะครับด้านข้างก็จะเป็นขอบกระบอกนะพวกนี้เป็นขอบกระบอกนะครับ หูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะ อ่านี่ครับ นี่ครับหูเหรียญเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าไม่ได้เป็นเส้นนะส่วนมากที่พบเห็นจะเป็นลักษณะนี้นะครับหลวงพ่ออ่ำปีสองสี่หกสองนะครับนี่เขาเขียนว่าชาปนกิจท่านอ่ำสองสี่หกสองนะครับ ปั๊มคมๆเลยนะขอบกระบอกนะครับ นี่ ยังเก่าเลยนะครับ เหรียญนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสนใจทักมาได้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนี่พระร้อย กี่ปีเนี่ยนี่หกเก้า ร้อยเจ็ดปีนะครับร้อยเจ็ดปีเพราะท่านอ่ำราชบุรี มาดูองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินลงยานะครับแกะแม่พิมพ์หน้านะครับพอแกะแม่พิมพ์หน้านะครับพื้นตรงนี้เขาจะเขาจะ ปั๊มมาเรียบตึงก่อนนะครับปั๊มเรียบตึงก่อนนะครับแล้วก็นี่มาเซาะ เขาเรียกว่าขุดนะครับขุดเพื่อให้ลงยาและยาเกาะแน่นนะครับ ยาเกาะแน่นเห็นไหมอันนี้ขนาดขนาดขุดแล้วยังกระเทาะเลยนะครับถ้าไม่ขุดลองคิดสภาพดิหลุดล่อยเต็มไปหมดแล้วนะครับหลุดล่อยเยอะแล้วนะครับ นะครับเป็นพระนั่งสมาธิมีฐานพระทิพย์นะครับนี่ด้านหลังก็จะเขียนปั๊มนะครับหลวงพ่อโสธร นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา สองห้าศูนย์เก้านะครับ นี่ปั๊มเนื้อเงินลงยานะปั๊มตัดฉีกนะครับแต่ว่าสภาพผ่านใช้ค่อนข้าง ลื่นแล้วนะครับขอบก็จะลื่นนะครับองค์นี้เปิดที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ขู่ยังอยู่นะครับปีศูนย์เก้าฉะเชิงเทรานะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วมาดูองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อดีนะครับ หลวงพ่อดีวัด นี่ สุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่อดีนะครับวัดพระรูปนะครับเห็นไหมจะตอกนี่มีตอกดีตรงนี้ด้วยนะครับ นะเป็นรูปหล่อคลาสสิกมากนะครับแกะแม่พิมพ์ได้สวยงามนะครับแกะแม่พิมพ์ได้สวยงามนะก็มีนี่หล่อเลอะเปื้อเปื้อนนะครับ หล่อเลอะเปื้อเปื้อนนะครับเห็นไหมมีคราบคล้ายๆอะไรครับคราบคราบแป้งนะใช่ไหมคล้ายๆคราบแป้งนะครับหลวงพ่อดีนี่เป็นพระเก่งนะครับพระพระยุคกลางๆนะครับกะพระใหม่และจะใหม่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยการตรงเนี้ยช่อเอ่อต้องอยู่ตรงนี้นะครับช่อแล้วก็มีการปาดแต่งตะไบนะครับตะไบก็จะเบอร์นี้นะครับค่อนข้างละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดเบอร์นี้นะครับพระยุคค่อนข้างใหม่ แต่ปีผมไม่มั่นใจน่าจะปีสองกว่าหรืออะไรเนี่ยนะ นะครับอันนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับสุพรรณบุรี นะครับ แล้วก็มาดูองค์ต่อไปองค์ต่อไปเนี่ยเป็นอ่า เขาเรียกว่าวัดสุวรรณนะครับพระกูวัดสุวรรณนะครับมาดูกัน นะครับวัดสุวรรณอันนี้จะเรียกว่าพิมพ์อะไรอ่ะ มันลื่นเหรอเม็ดมันลื่นหรือว่าเม็ดอะไรนะครับใช่ไหม ผมก็เรียกไม่ถูกนะ <laughs> พวกพิมพ์พระกู่นี่เรียกไม่ค่อยถูกเลยนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเป็นพระเทยอดเห็นไหมนี่มีนี่ เนื้อที่เกินบล็อกออกมานะครับเนื้อที่เกินบล็อกออกมาอันนี้เป็นเนื้อที่ไม่เต็ม นี่เห็นไหมเทเนื้อไม่เต็มนะครับแต่อันนี้เกินบล็อกนะครับนี่เป็นพระเทแบบนี้นะด้านหลังก็จะ ยุบยุบอย่างนี้นะครับแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรสนิมนะครับคราบสนิมแดงๆนะครับเหลือบๆนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าองค์ไหนไปตกที่น้ำด้วยนะหมายถึงว่าองค์ชุ่มน้ำนะครับเห็นไหมสนิมแดงนะครับ เป็นพระกรุนะครับบางคนเขาบอกว่าหลวงพ่อเนียมวัดน้อยร่วมปลุกเสกด้วยอันนี้ก็ไม่แน่ใจไม่ใจไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับต้องลองศึกษากันดูนะครับอ่ะลองดูนะครับองค์นี้ก็เปิดที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพระกู่วัดสุวรรณนะพระตะกั่วร้อยปีนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระงาแกะนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่ งาแกะไม่ทราบที่นะครับแกะได้สวยงามมากนะครับเป็นพิมพ์วันพุธนะครับเห็นไหมมีร่องรอยการเซาะนะครับใช้ใบมีดเซาะนะครับหน้าตาสวยงาม หน้าตาสวยงามนะครับนี่เห็นไหม เซาะ เซาะเขาเรียกว่าอะไร เสียนนะครับเสียน แล้วก็เกตนะครับเกตเป็นแบบเปลวเพลิงเลยนะครับเซาะได้สวยเซาะลึกมากนะครับนี่เซาะลึกนะแล้วก็ นะครับ เป็นวันพุธนะครับเนื้องาน่าจะใกล้ๆราวปี สองพันห้าร้อย นะครับเนื้องาใกล้ๆปี สองพันห้าร้อย นะครับที่ผมมองนะก็องค์นี้เปิดที่ สามพัน บาทนะครับเผื่อพี่ท่านใดชอบนะครับสำหรับคนวันพุธนะครับแกะได้สวยงามด้วยนะครับแล้วก็ขนาดน่ารัก สามพัน บาท แล้วก็นี่เป็นเหรียญชินราชวัดเบญนะครับชินราชวัดเบญนะครับ นี่แกะแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมมือวางหน้าตักวางเข่านะครับแกะมีกระหนกเป็นชินราชนะครับ นะแล้วก็เห็นไหมแกะ เส้นซุ้มคมๆนะครับด้านหลังก็จะแกะกระหนกคมๆนะครับพื้นเหรียญตึงนะครับพื้นเหรียญตึง เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับด้านข้างตัดเขาเรียกว่าตัดฉีกนะครับเหรียญจะค่อนข้างหนาๆนี่รอยตัดฉีกนะนี่ครับหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อจง หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับ สองสี่เก้าสององค์นี้เอา สามพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ต่อรองได้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ องค์นี้ อ่าเป็นพระกรุนะครับไม่ทราบสำนักนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อชินเขียวนะครับนี่เป็นพิมพ์พระล่วงเห็นไหมมือมานี่อีกอีกมือหนึ่งมานี่นะครับ เป็นพิมพ์พระล่วงนะครับแล้วก็เนื้อชิ้นเขียวเห็นไหมครับมีคราบปานปานดำนะครับปานดำคราบไข่ คราบไข่ของเนื้อจินแบบนี้ เป็นชินเขียวสำนักไหนก็แท้นะครับซื้อไปศึกษาก็ได้เอาไปใช้ก็ดีนะครับ นี่เป็นสำนักไหนก็แท้นะครับคาบกรุอย่างนี้นะครับด้านหลังเป็นรอยเป็นรอยผ้านะครับ อ่า เป็นรอยผ้าเหมือนใช้ผ้ากดนะครับ นะนี่ คาบไข่เป็นไงบึกบักเลยนะครับ องค์นี้ต้องบอกเลยว่าจัดจ้านเนื้อจัดจ้านมากนะครับ โอเคนะครับองค์นี้เปิดที่ สามพัน บาทนะครับ สนใจเท่าไหร่ต่อดูนะครับ สามพัน บาท องค์นี้เป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว นะครับ พ่อโบ้ยวัดมะนาวเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าอ่า อะไรอะ ของตะเคียนนะครับแต่ของตะเคียนเนี่ยของสำนักไหนไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าพ่อโบ้ยท่านได้เอามากดพิมพ์นะครับ นี่พ่อโบ้ยเอามากดพิมพ์ต้องบอกเลยว่าเห็นไหมมีนี่รอยยับย่นนับเป็นธรรมชาติดูง่ายมากๆนะครับ ยับย่นธรรมชาติมีผิวพรรณมีค่าพิ้งนะครับเนี่ยรอยตะไบค่อนข้าง จะหายแล้วนะครับเนื่องจากพระผ่านใช้มาบ้างเห็นไหมรอยตะไบจะหายแล้วโค้งมนเลยนะครับเป็นการปาดแต่งตะไบนะครับ นะครับนี่รอย นะครับรอยยับย่นชัดเจนนะครับในหนังสือเล่มเก่าๆก็มีลงนะครับแบบนี้ แต่ทีเนี้ยบางองค์เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับรอยรอยตะไบรอยรอยเก็บรายละเอียดนะนี่รอยยับย่นชัดเจนนะครับ นี่ นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่เป็นการขึ้นยันนะครับ อ่า นี่ครับ แบบนี้นะครับเนื้อหาแท้ดูง่ายมาก นะครับ โอเคนะครับก็หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนี่เปิดที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วมาดูองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาหลวง นะครับ พ่ออีวัดสัตหีบนะครับด้านหน้าจะเป็นเลขหนึ่งไทย บางองค์ออกเป็นดอเด็กเลยนะครับขึ้นอยู่ที่บล็อกนะครับนี่เห็นไหมมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังนะครับด้านข้างมีร่องรอยคีบการประกบนับในในบล็อกนะครับ นะครับมีรอยคีบนะครับบางองค์ก็คีบปิ้นเยอะไม่ปิ้นเยอะนะครับรอยช่อชนวนนี่เห็นไหมจะอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เลยต้องบอกเลยว่าช่อชนวนเนี่ยต้องดูสองแถบนะครับ อ่าจะไปแถบไหนก็ได้จะเยอะมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องดูสองแถบอย่าให้เป็นตะเข็บเห็นเห็นตะเข็บ วิ่งยาวนะไม่ได้นะเป็นตะเข็บวิ่งยาวไม่ได้นะและเบอร์ตะไบต้องเบอร์นี้นะครับนี่เบอร์นี้เลยนะครับ เนื้อหาแบบนี้เลยนะครับเนื้อหาแข็งแต่เปาะนะครับเห็นไหมแข็งแต่เปาะนะครับพระเราปีสองสี่แปดสี่นะครับก็ตามสภาพนะครับมีภาพผิวหิ่งๆบ้างอะไรบ้างนะครับ แบบนี้แท้ดูง่ายนะครับเปิดที่ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับเป็นเหรียญวัดมกุฏนะครับ นี่เหรียญวัดมกุฏนะครับของเจ้าคุณแจ่มนะครับเนื้อเงิน นะครับ เนื้อเงินค่อนข้างหายากนะครับกทมนะครับเจ้าคุณแจ่มเออเจ้าคุณแจ่มวัดมกุฏนะครับเนื้อเงินแต่สภาพอาจจะผ่านใช้มาบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นข้างปั๊มตัด นะครับตัดฉีกนะครับด้านหลังเห็นไหม ยันห้าคมๆเลยนะครับบางคนเอาไปตีเป็นปู่เฮียงวัดป่าก็มีนะครับ นี่นะครับ ยันห้าคมๆเลยปั๊มเป็นแท่งนะครับเงินดีนะครับเห็นไหมเงินดีมากนะครับห่วงเชื่อมถ้าไม่ผิดนะนี่เห็นไหมห่วงเชื่อมนะครับ ราวปีน่าจะมาแปด แปดกว่านะครับ นี่ครับเจ้าคุณแจ่มวัดมกุฏนะครับ ด้านด้านล่างจะมียันคล้ายๆอะไรอรหังหรืออะไรเนี่ยนะ นะครับ นี่นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากด้วยนะครับ เพราะว่าเนื้อเงินหายากนะไอ้ทองแดงอาจจะพอเจอนะครับองค์นี้เปิดที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ้าคุณแจ่มวัดมกุฏนะครับ โอเคนะครับก็รับประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับผม โอเคนะครับของผมรับประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับแล้วก็สนใจทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับสวัสดีครับ